กรณีของคุณพรทิพย์นะครับคุณพรทิพย์เองมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เห็นบอกเป็นมา 12ปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอจามทุกวันเลย
ค่ะ ก็จะมีอาการไอจาม คือครั้งแรกนี่ก็คือว่า ไปตรวจนี่ก็คือภูมิแพ้เป็นมาในตัวอยู่แล้วนะคะ
แพ้อะไรครับ
แพ้อากาศค่ะ แพ้ฝุ่น
อืม
ค่ะ ก็คือตอนนั้นก็คือคลอดลูกออกมาก็ประมาณ3วันนะคะ
อือฮึ ครับ
ก็จะมีอาการเป็นไข้ เป็นไข้ก็ทานยาไม่ได้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ทานยาไม่ได้ก็แบบก็เป็นมาตลอด เป็นมาตลอดไอจามมาเรื่อยอะค่ะ
ครับ
ก็ไปหาหมอ คุณหมอก็ให้ยามาทานก็12ปี
ก็ทานอย่างนี้ตลอด
จน ใช่ค่ะ12ปีมาแล้วค่ะ
โอ้โห
ทาน
ขาดถ้าขาดแล้วฮะ
ค่ะแล้วจะมีอาการแบบว่าคือไม่ใช่ว่าหายนะคะทานยาก็เพื่อบรรเทาเท่านั้นเองค่ะ
อืม
เพราะว่าอาการมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าคือกินแบบน้ำมูกไหลใช่ไหมคะ
ครับ
ไหลแล้วก็จะมีแบบพ่นยาด้วยมีไซนัสร่วมด้วยอะค่ะเพราะว่าก็ผลพวงจากภูมิแพ้ก็จะเป็นไซนัสด้วย
อืม อือฮึ อืม
ค่ะก็กินยาหลายชนิดอะค่ะ
ครับ
ก็ไม่หายสักทีก็จนมีน้องเขาแนะนำมาว่าทางอาจารย์เนี่ยมีรายการเกี่ยวกับ อาการที่เหมือนกับเราก็ไปฟังดูสิพี่ว่าอาการของพี่อาจจะหายก็ได้เพราะว่า
ครับ
คนที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์เนี่ยลักษณะเหมือนพี่เลยก็มา
เยอะเลย
ใช่ค่ะก็มานั่งฟังที่ห้องนี้ค่ะเอ๊ะอาการเหมือนเราเลย
คือแต่ผมว่าก่อนที่จะมาเจอบิมเนี่ยไปหาหมอมาสารพัดวิธีแล้วใช่ไหมฮะ
สารพัดอย่างค่ะทั้งสมุนไพรแล้วก็ยาปฏิชีวนะทั้งหมดเลย
ทุกอย่างทุกศาสตร์มาหมดแล้ว
ค่ะทุกอย่างเลย
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นค่ะก็บรรเทาเท่านั้นเอง
แค่บรรเทา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอมารู้จักกับบิม
ก็ทานเลยค่ะมาฟังอาจารย์ก็ออกไปก็ซื้อทานเลย
อ่าฮะ
ก็ประมาณ ขวดแรกนะคะก็รู้เลยว่าอาการ คือทุกอย่างเนี่ยแทบจะว่ายาสมุนไพรหนูไม่ทานแล้ว ยาที่คุณหมอให้มาก็ไม่ทานแล้วมันจะแบบหายใจโล่ง
คือพอทานบิมปุ๊บ
ค่ะ
หยุดทานยาฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
ยาสมุนไพรก็หยุด
ค่ะ หยุดค่ะ
อ่าฮะ
ก็ทานลองทานบีมก็คือว่าทานบีมสีเขียวนะคะ
ครับ
ก็ทานมาหมดกระปุกหนึ่งก็คือขวดหนึ่งพอดีก็มีอาการแบบว่า หายใจโล่งตื่นขึ้นมาก็ไม่จามแล้วก็คือก่อนนอนก็ไม่ต้องฉีดยาพ่นแล้ว
อืม
ก็คือนอนได้ปกติแบบตื่นมาสบายมากไม่ต้องจามไม่ต้อง เตือนชาวบ้านนะคะตื่นขึ้นมาว่าตื่นแล้วนะต้องจามอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านก็จะรู้เลย
เออ อ๋อ
ค่ะ
ต้องถามคุณประยงว่าคุณประยงเองจะรู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เช้าขึ้นมาต้องจามหมายถึงว่ารู้แล้วล่ะว่าภรรยาตื่น
วันละสอง
ครับ
หรือใครตื่นก่อนฮะ
ก็ส่วนมากเขาจะตื่นก่อนแล้วก็จะ เวลาเขาจามผมก็จะทราบว่าเขาตื่นแล้ว
อ่าฮะ
กับ
ก็เลยต้องตื่นตาม
กับก็เขาจะเป็นอยู่อย่างนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควร
เราอึดอัดไหมภรรยาไม่สบายอย่างนี้
ก็ถามว่าเขาเข้าห้องครัวไม่ได้เลยครับทำอาหารกับข้าวไม่ได้เพราะเวลาเข้าห้องครัวปุ๊บอาการก็จะออกอาการแบบนี้
อืมงั้นแสดงว่าคุณประยงไม่ได้ทานฝีมือ
ก็
คุณพรทิพย์เลย
ทานได้เฉพาะอาหารที่ไม่มีรสจัดหมายถึงว่าพวกเป็นพริกเป็นอะไรอย่างนี้จะเข้าครัว พวกนี้ไม่ได้อะครับ
อ๋อคือทำได้ต้ม
ครับ เล็กน้อยครับผม
ผัดจืดๆได้แต่อะไรที่มีกลิ่นหรือมีรสชาติแรงๆอดกิน
ครับ ก็ไม่ได้ครับต้องเป็นอาหารที่สำเร็จเรียบร้อย
เออคืออาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่าภูมิแพ้ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นโรคถือเป็นโรคไหมฮะ
ถือเป็นโรคค่ะเขาเรียกเป็นโรคภูมิแพ้เลยค่ะ
อืมวิธีแก้ทุกวันนี้รักษาให้หายก็ยังไม่มี
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาบรรเทายาลดอาการต่างๆเท่านั้น
ครับ
ที่จะรักษาให้หายไม่มีเพราะว่าเรายังเจอสิ่งเร้าอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อืม วิธีการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เป็นก็คือไม่เจอกับสิ่งเร้า
ก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าทั้งหลายซึ่งในชีวิตประจำวันที่เราอยู่ทุกวันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะเจออยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
พอจะต้องเจอสิ่งเร้าก็ต้องทานยา
ก็ใช่ค่ะก็ต้องทานยาแก้แพ้
แล้วทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่เป็น10 กว่าปีมาอย่างนี้ต้องทานไปอีกจนเท่าไหร่ฮะถ้าจะมีผลต่อร่างกายจะเป็นไหมครับ
ก็ต้องทานไปเรื่อยๆนะฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นไม่ได้ปรับภูมิคุ้มกัน
อืม ครับ
เราก็ต้องทานแก้อาการหรือ บรรเทาอาการไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหฟังดูแล้วทรมานเหมือนกันนะฮะเหมือนต้องกินข้าวก็ต้องมียา ทานอยู่เป็นประจำเหมือนกัน
ทรมานมากเลยค่ะคือถ้าใครไม่เป็นภูมิแพ้จะไม่รู้สึกว่าแบบมันอึดอัดบางทีมันเหมือนหายใจไม่เต็มร้อยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
คือแบบอึดอัดมากบางทีต้องแบบนอนอ้าปากอะค่ะ
อืม อืม
คือนอนอ้าปากแล้วแบบจะทำยังไงเราถึงจะหายใจได้เต็มร้อยเหมือนมันหายใจไม่อิ่มเลยค่ะ
ครับแล้วปฏิกิริยาที่มันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายครับอาจารย์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับ คือตอนนี้ ที่หายไปในเวลาเท่าไหร่นะใช้เวลานาน
ประมาณกระปุกที่2ก็ตกประมาณเดือนกว่าๆนะคะเพราะว่าหนูทานประมาณเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาก็แบบว่า
เดือนกว่า
หายใจโล่งแล้วไม่ต้องทานยาของคุณหมอแล้วแล้วก็ทานแต่ตัวนี้อย่างเดียวอะค่ะ
ๆอืม
ใช้เวลานานก็เพราะว่าใช้2แคปซูลต่อวันแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะหนูทาน2แคปซูลต่อวันก็คือแบบไม่กล้าทานเยอะอะค่ะ
ครับ โอเคครับโอเคนะครับ
ค่ะ
คุณต้นถามว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ
ภูมิแพ้เนี่ยเกิดขึ้นจากระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่สมดุล
อืม
ที่ไม่สมดุลก็คือมี T helper cell
ครับ
ชนิดที่2 TH2 มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างไรที่
มาก
TH2 เนี่ยมันลดลงมานะครับ
ครับ
วิธีการทำให้มันลด ก็คือไปเพิ่ม TH1 เพราะ TH1 สัมพันธ์กับ
อือฮึ
TH2
ครับ
TH1 มันจะไปกด TH2
อือฮึ
นะครับ เป็นวิธีการลด TH2 ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือ
อืม
ให้ร่างกายเนี่ยไปจัดการนั่นเอง
ครับ
อีกวิธีหนึ่งก็คือไปเพิ่ม T cell อีกตัวหนึ่งเรียกว่า T regulator
T-Rex อ่าฮะ
นะฮะตัวนี้มันมีหน้าที่ที่จะไปลด ไอ TH cell ที่มันมากเกินไปที่ร่างกายไม่ต้องการ มันจะทำหน้าที่ลดลงไป
ครับ
จากการกินแคปซูล 4 แคปซูลต่อวันนะของอาสาสมัครที่เข้ามาในการโครงการทดสอบ
อืม
พบว่าในเวลา 15 วันเนี่ยจะมี TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นความสามารถในการกด TH2 ให้ลดลงก็เพิ่มขึ้น 2 เท่า
ครับ
ในขณะเดียวกันในคนกลุ่มนี้ก็มี T regulator เพิ่มขึ้นอีก 1 เท่าตัวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ไปกด TH2 ลงไปอีก เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่คนกินแคปซูลนี้จะมี
อืม
TH1 เด่นกว่า TH2 อยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็มี T regulator เด่นกด TH2 อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ด้วยเหตุนี้จึงมีการช่วยกัน 2 แรงแข็งขันของ TH1 และ T regulator ทำให้ระบบการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยภูมิแพ้เนี่ย
ครับ ครับ
มันหายไป มันดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
อืมอือฮึ
แล้ววิธีการอย่างเนี้ยเป็นวิธีการที่ปลอดภัย เราไม่ได้ไปแก้ที่ปลายเหตุ เราไปช่วยให้คุณแข็งแรงขึ้นนะฮะปรับตัวคุณเองให้แข็งแรงขึ้นแค่นั้นเอง
ซึ่งในยาจะไม่ได้ทำหลักการนี้
ยาจะไม่ได้ ผมคิดว่าถ้าเขาคิดว่าเพื่อแก้ไขระบบภูมิคุ้มกันเขาก็คงทำได้ครับ แต่ตอนนั้นก็คือว่าต้องการที่จะแก้อาการหวัดแก้ที่ปลายเหตุเท่านั้น
คือยาแก้แพ้ไม่ได้ใช้หลักการในการบรรเทาอาการถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วอาจารย์กำลังจะบอกว่า หลัก 15 วันวันละ4แคปซูลอันนี้เกือบจะเป็นมาตรฐานในการที่จะ
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราทดสอบนะครับ
ในห้องทดลอง
ในห้องทดลองแล้วก็ถ้า
อืม
15 วันถ้าไม่ได้ผลเนี่ยนะ
ครับ
คุณไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้แล้วล่ะ
อื
นะครับไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ละ
มอืม อืม
อาจจะเป็นไซนัสอักเสบนะหมายความว่าต้องเพิ่มโดส
อืม มีอะไรที่รุนแรงกว่านั้น
ครับก็ต้องเป็นเพิ่มโดสละ
เพราะฉะนั้น
ต้องไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในไซนัส
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่คนพูดถึงมาก เพราะว่าประชากร
อืม
60 กว่าล้านคนเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่ 18 ล้านคน
โอ้โห
นะเศษหนึ่งส่วน
1/4อ่ะ1 ใน 4อะฮะ
1 ใน 4หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เกือบๆนะฮะประมาณ
อ่า
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็เนี่ยก็เพราะนั้นก็เป็นปกติแล้วจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมฮึ
ตอนนี้มันก็ง่ายมากครับในเมื่อเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันที่มันสมดุลก็ทำให้มันสมดุลซะ มันก็ไม่กี่ตังค์อ่ะง่ายๆหรือว่านี้มันเป็นอาการเด็กๆ